ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บริษัท LION MALL นะครับอาณาจักรของ LION MALL ทีนี้ก่อนอื่นครับเราต้องมาพูดคุยกันก่อนว่าวันเนี้ย ทำไมเราถึงเลือก LION MALL นะครับทำไมเราถึงตัดสินใจเราทำไมเราถึงจะต้องนะครับทำธุรกิจกับ LION MALL นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันเนี้ยต้องบอกว่า นะครับจุดเด่นของ LION MALL เรื่องแรกเลยครับ เจ้าของบริษัทครับพวกเรา นะครับนั่นก็คือดรมนัสไลออน นะครับ เป็นคนมหาสารคามนะครับ ก็ไม่ได้รวยตั้งแต่เกิดทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยมีเงินเป็นพันล้านนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจุดเด่นของ LION MALL นะครับ ท่านประธานมนัสไลออนเนี่ยนะครับทำธุรกิจ Lion Enterprise ครับ นะครับทำมา สิบห้า ปี นะครับคำว่า Lion Enterprise เนี่ยทำไปทั่ว เอ อี ซี แล้วก็ทั่วเอเชียนะครับสิบกว่าประเทศเลยนะครับ ใน Lion Enterprise เนี่ย มีอยู่ ห้า บริษัทใหญ่ ๆ ด้วยกัน นะครับ บริษัทแรกเลยครับชื่อ Lion Nut Lab ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมการนำเข้าวัตถุดิบนะครับผลิตแล้วก็วิเคราะห์วิจัยทับ อาร์ แอนด์ ดี ในเรื่องของ cosmetic skincare แล้วก็ผลิตอาหารเสริมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆทำในรูปแบบของ โอ อี เอ็ม นะครับให้กับนะครับตลาด กลางจนถึงระดับบนด้วยนั่นหมายความว่าที่นะครับ ที่มีแลบนะครับเป็นของตัวเองด้วยนะครับ บริษัทที่สองครับชื่อว่าบริษัท เอ็น ยู เอส เป็นบริษัทที่นะครับผลิตนะครับ cosmetic skincare อาหารเสริมนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายในแบรนด์ของโมมิจินะครับตัวอย่างเป็นต้นเลยนะครับ บริษัทที่สามครับชื่อว่า Lion Mark ซึ่งวันนี้เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าการขนส่ง นะครับด้วยตัวเองเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางน้ำทางอากาศทางบกดำเนินในเรื่องของนะครับภาษีอากรเองนะครับ มี หัวลากตู้คอนเทนเนอร์เองนะครับเป็นของบริษัทเองเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับแล้วก็บริษัทที่สี่ชื่อว่าบริษัท เอ็ม พี แอล ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์ครีเอทีฟพวกสื่อมีเดียการรีวิว การผลิตคอนเทนต์ทั้งรูปแบบของออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์อย่างครบวงจรเลยนะครับทำในเรื่องของมีโรงงานฉีดพลาสติกนะครับขึ้นรูป packaging นะครับครบวงจรด้วยตัวบริษัทเองเลยนะครับอ่านะครับแล้วก็บริษัทที่ห้าครับชื่อว่า Maple Skin Care ซึ่งเป็นภรรยาของท่านประธาน นะครับต้องบอกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของสกินแคร์นะครับ มีในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะพวก cosmetic พวก makeup อาหารเสริม พวกกาแฟเป็นต้นนะครับ ผมจะสื่ออะไรครับพวกเราครับ ผมจะสื่ออะไรครับ วันเนี้ย ท่านประธานมนัสไลออนเนี่ยทำธุรกิจพวกเนี้ยนะครับ ทั่ว เอ อี ซี แล้วก็นะครับทั่วเอเชียอยู่แล้ว นั่นก็คือ วันนี้บริษัท LION MALL ที่ผมพูดมาทั้ง ห้า บริษัทเนี่ย ยังไม่เกี่ยวกับ LION MALL เลยนะ LION MALL เป็นบริษัทที่ หก ของท่านประธาน และสิ่งที่ผมจะสื่อคืออะไรครับ LION MALL เปิดมา แล้วมี ห้า บริษัทยักษ์ใหญ่ ซึ่งเป็น ห้า บริษัทที่บริษัทขายตรงหนึ่งบริษัทจะต้องมี พวกเราเข้าใจคำนี้ไหม บริษัทอื่นๆก็ไปหา partner ไปว่าจ้าง นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ LION MALL โดดเด่นก็คือมี ห้า บริษัทนี้เป็นเจ้าของคนเดียวกัน และเป็น backup หลังบ้าน นะครับให้กับ LION MALL นะครับวันนี้บริษัท LION MALL เนี่ยเปิดมาณเวลาเนี้ยนะครับหนึ่งปีกับห้าเดือน นะครับแต่มันไม่ใช่หนึ่งปีกับห้าเดือนครับ มันมากกว่า สิบห้า ปี นะครับซึ่งวันนี้ มีความพร้อมในทุกเรื่องนะครับมีทั้งนะครับโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง วิจัยเองพัฒนาเองนะครับขนส่งเองนะครับนะครับในเรื่องของทำ packaging เองสื่อนะครับทำพวกเขาเรียกว่าอะไรอะคอนเทนต์นะครับโซเชียลมีเดียเองครบวงจรเลย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความพร้อมที่นะครับ LION MALL มีไว้รองรับสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหนะฮะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ LION MALL เนี่ยนะครับเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้มีผู้ชายคนนี้ก็คือนะครับ เอ็ม ดี วี หรือพี่พีรวัตรงามพาณิชย์ นะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริหารนะครับวันนี้ต้องยอมรับว่านะครับท่านประธานบริษัทไม่ได้เข้ามาก้าวก่าย ในเรื่องของการบริหารเลย ดูแลหลังบ้านให้เป็นอย่างดี ให้สิทธิ์การบริหารที่นะครับกรรมการผู้จัดการพี่ เอ็ม ดี วี ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยความด้วยความเก่ง ด้วยความทุ่มเท ด้วยประสบการณ์ของผู้ชายคนนี้นะครับทำให้เพียงแค่ สิบ เดือนครับพวกเราครับ เพียงแค่ สิบ เดือนสามารถขยายสาขา นะครับไปถึง สี่ ประเทศเลย โอ้โห ตั้งแต่ สิบ เดือนแรกที่เปิดนะครับ มีประเทศไทย ลาว มาเลเซีย แล้วก็กัมพูชา ทั้ง สี่ ประเทศนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้การขยายเป็นการขยายที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ มีการนะครับจดทะเบียนพาณิชย์ มีการขอสคบขออย มีการนะครับขอภาษีอากรจดนะครับในเรื่องของกรมสรรพากรของประเทศนั้นๆนะครับจุดเด่นคืออะไรครับถูกต้องตามกฎหมายทุกประเทศ มีสำนักงานสาขา ในแต่ละประเทศรองรับเรียบร้อย เราสั่งสินค้าในประเทศนั้นรับสินค้าในประเทศนั้นได้เรียบร้อยเลย นะครับมีออฟฟิศนะครับมีในเรื่องของ อ่าที่สำคัญคืออะไรครับ สามารถนะครับ ใช้นะครับธนาคารพาณิชย์ ซื้อสินค้าด้วยสกุลเงินของประเทศนั้นๆได้เลยแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่น ผ่านธนาคารพาณิชย์ของประเทศนั้นๆตามสกุลเงินของประเทศนั้นๆได้ทั้งหมดเลยครับ โอ้โห นะครับไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประเทศเลยอันนี้คือความสุดยอดมากๆนะครับทีนี้ณเวลาเนี้ยนะครับมีสำนักงานสาขาอยู่ทั้งหมดหกที่ด้วยกัน ที่ของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Lion Nut Lab นะครับที่หทัยราษฎร์นะครับแล้วก็มีสาขานะครับที่เมืองไทยก็คือสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ LION Mall ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือที่ประเทศไทยนะครับตกแต่งสวยงามไฮโซหรูหรานะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นสาขาที่ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับสปป.ลาว นะครับก็จัดตั้งเรียบร้อยนะครับตกแต่งสวยงามเรียบร้อยมีห้องประชุมสามารถจุนะครับคนได้เป็นร้อยมีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยนะครับแล้วก็ที่มาเลเซียครับก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่มีความสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ที่กัมพูชา นะครับต้องบอกเลยว่านะครับท่านประธานก็นะครับมีหุ้นส่วนใน เค ซี Market ใจกลางกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาเลยนะครับห่างสนามบินเพียงแค่หนึ่งกิโลครึ่งเองนะครับน่าจะอยู่ที่ชั้นสามนะครับก็ตอนนี้ก็ตกแต่งนะครับทุกอย่างเรียบร้อยมีห้องประชุมเป็นเรื่องเป็นราวนะครับอันนี้ก็อยู่ใจกลางกรุงพนมเปญเลยนะครับ ผมสรุปอย่างนี้ครับ วันนี้เพียงแค่สิบเดือนเห็นไหมครับว่าบริษัท LION Mall เนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ นะครับที่จะขยายสาขา นะครับสิบเดือนไปได้ถึงสี่ประเทศครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยอ่ะผมต้องบอกว่าตั้งแต่ผมทำธุรกิจเครือข่ายมาผมยังไม่เคยเจอบริษัทที่มีความพร้อมขนาดนี้ นะครับสิ่งที่ผมเจอมาเนี่ยต้องไปมีผู้นำก่อนต้องไปสร้างยอดขายก่อนต้องไปทำให้เติบโตก่อนบริษัทถึงจะตามไปเปิดสาขาให้ถูกต้องไหมครับแต่วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ลาวกัมพูชา หรือแม้แต่มาเลเซียเองเนี่ยต้องบอกว่ายอดขายยังไม่ได้เติบโตอะไรมากมาย ยังไม่ได้มีผู้นำหลักอย่างเป็นทางการอะไรเลย แต่ด้วยนะครับ connection ของท่านประธาน และด้วยนะครับประสบการณ์ของท่าน เอ็ม ดี นะครับทำให้วันเนี้ย LION MALL ตอกเสาเข็มของธุรกิจอย่างมั่นคงครับ พวกเราว่าจริงไหมนะวันเนี้ยนะครับไปเปิดรอไปทำทุกอย่างให้ถูกต้องรอสมาชิกทั้งหมดเลยอ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความที่ตั้งใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรอ่ะนักธุรกิจเครือข่ายทุกคนอยากได้นะครับแล้ววันนี้มีพร้อมแล้วครับที่ LION MALL ครับ โอ้โหนะครับ แล้วก็กำลังวางแผนจะไปอีกสองประเทศนะครับ ภายในต้นปีหน้านี้ก็คือนะครับเมียนมานะครับ แล้วก็ที่เวียดนามนะครับ แล้วก็นะครับเร็วๆนี้เนี่ยจะครอบคลุม เอ อี ซี ทั้ง สิบ ประเทศแน่นอนครับ อันนี้นะครับการันตีเลยครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ LION MALL ที่นะครับตอกเสาเข็มไว้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่านะครับมันอึ้งนะครับที่ LION MALL เนี่ยเขามีระบบเขามี system สู่ความสำเร็จรองรับไว้รอแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคิดเอง โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งสร้างขึ้นมาเอง ตอนนี้มีพร้อมหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อเว็บไซต์ที่เป็น smart website ต้องบอกเลยว่าเว็บไซต์ที่นี่ใช้งานง่าย ทันสมัยมากๆนะครับ รวมไปถึงในส่วนของเว็บ recruit ด้วยครับพวกเรา ต้องบอกว่าวันนี้เพียงแค่เราเข้าเว็บไซต์แล้วก็ slash แล้วก็ใส่รหัสเราไปข้างหลัง slash เว็บไซต์นั้นจะกลายเป็นเว็บไซต์ของเราเลย เราสามารถแชร์ออกไปในโซเชียล เราสามารถสปอนเซอร์หรือส่งข้อมูลแล้วมีคนทักกลับมา เป็นเว็บไซต์ของเรารหัสของเราเลยอะต่อสมาชิกซ้ายขวาได้อย่างอัตโนมัติ โอ้โหนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Mass Communication การสื่อสารที่มีรองรับเรานะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโปรแกรมสมาชิกอันนี้สุดยอดมากครับ ผมยังไม่เคยเจอนะตั้งแต่ทำเครือข่ายมา โปรแกรมสมาชิกตอนนี้มีร้อยรองรับทั้งหมด ห้า ภาษาครับ วันนี้ถ้าเราอยู่ประเทศไทยเราเข้าไปกดธงไทย ระบบสมาชิกจะเป็นภาษาไทย ถ้าเราอยู่สปปลาวกดธงชาติสปปลาวครับ ระบบสมาชิกจะเป็นภาษาลาวนะครับ ถ้าเราอยู่ประเทศมาเลเซีย ระบบจะเป็นภาษาอังกฤษครับ กัมพูชาหรือเมียนมากดเข้าไป โปรแกรมสมาชิกจะเป็นภาษาของประเทศนั้นๆเลย โอ้โหนะครับ เราไม่ต้องมานั่งแปลภาษาให้ปวดหัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับ อีบุ๊กคู่มือสปอนเซอร์ที่เป็น อีบุ๊กระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ แล้วก็แปลภาษารองรับไปทั้งหมด ห้า ภาษาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าเราจะมีทีมงานอยู่ประเทศอะไร นะครับเราไม่ต้องมานั่งแปลภาษาระบบคู่มือสปอนเซอร์ทั้งเป็น อีบุ๊กเนี่ยนะครับมีแต่ละแต่ละภาษาไว้เรียบร้อยทั้งห้าภาษาเลยโอ้โหนะครับ สุดยอดจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Payment Gateway พวกบัตรนะครับเครดิตต่างๆรองรับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งซื้อสินค้าด้วย e-credit นะครับดูแลนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นระบบเคลื่อนคนฟังก์ชันงานต่างๆทั้งรูปแบบของออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์มีไว้รองรับทั้งหมด โอ้โหนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Live นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลนะครับทุกๆสาขาของ LION MALL เนี่ยมีสตูดิโอให้พวกเราเอาไว้ถ่ายทำเอาไว้ใช้งานนะครับในโลกออนไลน์ได้ด้วย แล้วก็ยังมีนะครับ YouTube Channel ที่เป็น Official นะครับมีข้อมูลที่เป็นคลิปวิดีโอที่เราจะต้องรู้ทั้งหมด ไว้ใน YouTube ของบริษัททั้งหมดเลย นะครับโอ้โห นะครับตรงนี้สุดยอดจริงๆครับต้องบอกว่ามีความพร้อมและเพียงแค่หนึ่งปีครับเพียงแค่หนึ่งปีสามารถทำให้ เกิดการเติบโตไปทั่ว เอ อี ซี จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพฉลองครบรอบงานหนึ่งปีของบริษัทที่มันเติบโตได้แบบไม่ได้เติบโตแบบฉาบฉวยครับแต่เติบโตแบบมีความพร้อมทุกๆเรื่อง นะครับแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของ Super แอล โอ เอ็ม Expo ในแต่ละภาคสามเดือนครั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยแล้วก็อันนี้คือสุดยอดอีกเครื่องมือหนึ่ง อันนี้คือสุดยอดอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ ไลน์ โอ เอ โอ้โหครับ ไลน์ โอ เอ ที่นี่มีทั้งหมดสี่ประเทศ <laughs> มีทั้งหมดสี่ภาษาเลย เราอยู่ประเทศอะไรเราก็แอดเป็นเพื่อน ไลน์ โอ เอ กับประเทศนั้นมีข้อสงสัยมีอะไรก็สอบถามเข้าไปจะมีแอดมินแต่ละประเทศคอยให้ข้อมูลคอยตอบคำถามคอยให้ความช่วยเหลือเรา นะครับในภาษาของประเทศนั้นๆเลยครับ โอ้โห นะครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ นะครับดังนั้นวันนี้ผมจะสื่ออะไรครับเห็นไหมครับว่า วันนี้ LION MALL เนี่ยเปิดมาเพียงแค่ นะครับหนึ่งปีกับห้าเดือน แต่เขาสร้างทุกอย่าง นะครับตั้งแต่สิบเดือนแรกในการเปิดบริษัท บริษัทมีความพร้อมทุกเรื่องบริษัทไม่ได้รอให้ยอดขายมันโต บริษัทไม่ได้รอให้ให้มีทีมงานเยอะๆถึงจะไปเปิดไม่ใช่ครับวันนี้ความมุ่งมั่นและความตั้งใจและความชัดเจน บริษัทจัดทำให้เกิดขึ้น นะครับรอสมาชิกเข้าไปทำอย่างเห็นได้ชัดครับ อันนี้ต้องยอมรับในเรื่องของ connection ของท่านประธานมนัสไลออน แล้วก็ประสบการณ์การบริหารของนะครับ พี เอ็ม ดี วี ของเรานะครับ โอ้โหนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของบริษัทที่นะครับตั้งแต่ทำเครือข่ายมายังไม่เคยเจอเลยครับ บริษัทไหนที่มีความพร้อมรอสมาชิกแบบนี้ ตั้งแต่ยังไม่ถึงหนึ่งปีแรก